อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่เอ่อน่าจะเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ถูกถกเถียง แล้วก็มีการตีความหลากหลายที่สุดในโลกมุสลิมเลยนะคะ
ครับผม
นั่นก็คือเรื่องการมีภรรยาหลายคนหรือ polygamy ค่ะ
เราสองคนได้ดูข้อมูลจากเอกสารที่เป็นการทบทวนวรรณกรรมชุดใหญ่เลย ซึ่งโอ้โหรวบรวมงานวิจัยจากทั่วโลก มาสังเคราะห์ทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจกันเยอะมากเลยครับ
ใช่เลยค่ะ คือถ้ามองเผินๆนะคะ คนมักจะถามแค่ว่าทำได้หรือไม่ได้
ใช่ฮะคำถามยอดฮิต
แต่พอได้ลงลึกในข้อมูลแล้วจะเห็นว่าคำถามจริงๆมันมันลึกกว่านั้นเยอะ วันนี้เราเลยอยากจะลองมาคลี่ดูกันค่ะว่า ความเชื่อมโยงระหว่างตัวบทศาสนา กฎหมายที่แตกต่างกันสุดขั้วในแต่ละประเทศ แล้วก็ชีวิตจริงของผู้คนมันเป็นยังไงกันแน่
โดยเฉพาะชีวิตของผู้หญิงและเด็กในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นที่สุดเลยดีไหมคะ คือหลักการในทางศาสนาเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ได้เลยครับเรื่องนี้ที่มาที่ไปของมันก็ต้องย้อนกลับไปที่คัมภีร์อัลกุรอานเลยครับ
ก็คือในสุเราะฮ์อันนิซาอายะที่ สาม ใช่ไหมคะ ที่อนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยาได้ถึง สี่ คน ที่คนมักจะอ้างถึงกันบ่อย
ใช่เลยครับ แต่จุดที่สำคัญมากๆ และมักจะถูกมองข้ามไป ก็คือเงื่อนไขที่ตามมาในอายะเดียวกันนั่นแหละครับ
ๆ อืม
การอนุญาตนั้นมาพร้อมกับเงื่อนไขที่ต้องบอกว่า เข้มงวดอย่างยิ่งนั่นก็คืออัดลหรือความยุติธรรม นี่ไม่ใช่ใบอนุญาตแบบแบบเช็คเปล่าเลยนะครับ แต่เป็นภาระผูกพันที่หนักอึ้งมาก
คำว่าความยุติธรรมในที่นี้หมายความว่าอะไรบ้างคะ มันแค่เรื่องเงินทองของใช้หรือว่าลึกซึ้งกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจของข้อถกเถียงทั้งหมดเลย ในทางวิชาการจะแบ่งความยุติธรรมเป็นสองส่วนหลักๆ
ค่ะ
ส่วนแรกคือความยุติธรรมทางวัตถุครับ เช่น ค่าเลี้ยงดู บ้านที่อยู่อาศัย ซึ่งนักวิชาการบางท่านมองว่านี่เป็นสิ่งที่เอ่อวัดผลได้
จับต้องได้
ใช่ครับ ถ้าผู้ชายมีความสามารถทางการเงิน ก็ถือว่าทำได้ แต่ส่วนที่สองนี่แหละครับที่เป็นปัญหา คือความยุติธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ
อย่างเช่น
การให้เวลา ความรัก ความเอาใจใส่ อารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว การจะแบ่งความรักความรู้สึกให้เท่ากันเป๊ะๆเนี่ย แค่นึกภาพตามก็ดูจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ และนักคิดสายปฏิรูปจำนวนมากก็ชี้ไปที่ประเด็นนี้ ว่าการให้ความยุติธรรมทางอารมณ์อย่างสมบูรณ์นั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ปุถุชน
เอาจริง ๆ แค่ชีวิตคู่แบบหนึ่งต่อหนึ่ง การจะดูแลความรู้สึกของอีกฝ่ายให้ดีตลอดรอดฝั่ง ยังเป็นเรื่องที่ต้องพยายามกันทั้งชีวิตเลยนะคะ
นั่นสิครับ
ที่น่าสนใจคือ บริบททางประวัติศาสตร์ในช่วงแรกของอิสลามที่เอกสารพูดถึง ก็ไม่ได้สนับสนุนภาพของการมีภรรยาหลายคนเพื่อความสุขส่วนตัวเลย
ใช่ครับ
แต่กลับเชื่อมโยงกับเรื่องสวัสดิภาพทางสังคมโดยตรง อย่างการดูแลหญิงม่ายและก็เด็กกำพร้าที่เพิ่มขึ้นมหาศาลหลังสงคราม
ถูกต้องครับ การอนุญาตนี้จึงถูกมองในฐานะรุกเสาะหรือจะเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นในสถานการณ์จำเป็นก็ได้
อ๋อ เป็นข้อยกเว้นไม่ใช่อุดมคติ
ไม่ใช่อุดมคติที่ส่งเสริมให้ทำกันเป็นเรื่องปกติเลยครับ เป็นเหมือนทางออกฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาสังคมในยุคนั้นมากกว่า ซึ่งแนวคิดนี้ก็ยังส่งอิทธิพลมาถึงนักคิดสมัยใหม่ อย่าง เค เอช ฮุสเซน มูฮัมหมัด ปราชญ์ชาวอินโดนีเซียที่ข้อมูลอ้างถึง ท่านย้ำเลยว่านี่เป็นเพียงข้อยินยอมทางกฎหมายไม่ใช่คำแนะนำ
น่าสนใจมากค่ะ
และถ้าการปฏิบัตินั้นจะนำไปสู่ความอยุติธรรม ก็ควรที่จะถูกยับยั้ง ซึ่งเป็นการดึงบทสนทนากลับมาที่แก่นของมันเสมอว่า หัวใจสำคัญคือความยุติธรรม ไม่ใช่จำนวนภรรยา
พอมาถึงยุคปัจจุบัน กฎหมายในแต่ละประเทศก็ตีความแล้วก็บังคับใช้เรื่องนี้ต่างกันไปคนละขั้วเลยใช่ไหมคะ
คนละขั้วจริง ๆ ครับ เหมือนมาจากตำราคนละเล่มเลยก็ว่าได้ เราสามารถแบ่งแนวทางกฎหมายของประเทศมุสลิมต่างๆ ตามข้อมูลที่รวบรวมมาได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ค่ะ
กลุ่มแรกคือ กลุ่มที่สั่งห้ามโดยเด็ดขาด
ห้ามเลยเหรอคะ มีด้วยเหรอคะประเทศมุสลิมที่ห้ามเรื่องนี้
มีครับ และตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือตูนิเซีย ซึ่งเป็นประเทศเดียวในโลกอาหรับที่ออกกฎหมายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหก กำหนดให้การมีภรรยาหลายคนเป็นความผิดทางอาญาเลยนะ
โห มีโทษด้วย
มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยครับ โดยให้เหตุผลเชิงศาสนาเลยว่า ในเมื่อเงื่อนไขของอัลกุรอานคือความยุติธรรมที่สมบูรณ์ และการบรรลุความยุติธรรมนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ ดังนั้นการกระทำนี้จึงขัดกับเจตนารมณ์ของศาสนา
เป็นการตีความที่เด็ดขาดมาก แต่ในข้อมูลก็มีข้อสังเกตที่น่าคิดนะคะว่า หลังจากมีกฎหมายห้ามเด็ดขาดไปแล้ว ก็ดูเหมือนจะเกิดปัญหาสังคมอื่น ๆ ตามมา อย่างเช่น อัตราการมีชู้และการหย่าร้างที่สูงขึ้น
ครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ปัญหาด้วยการห้ามอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ผลเสมอไป และอาจนำไปสู่ปัญหาใต้ดินแทน
อืม
ซึ่งก็นำเรามาสู่กลุ่มที่ สอง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด และประเทศส่วนใหญ่ใช้แนวทางนี้ คือกลุ่มที่จำกัดด้วยเงื่อนไข
Restrictive.
ใช่ครับ ประเทศอย่างอินโดนีเซีย โมร็อกโก หรือมาเลเซีย จะอยู่ในกลุ่มนี้ คือไม่ห้ามแต่ก็ไม่ได้ปล่อยเสรี แต่จะตั้งเงื่อนไขที่เข้มงวดขึ้นมาเพื่อควบคุม
เงื่อนไขที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะที่เจอบ่อย
โดยทั่วไปแล้วสามีจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลศาสนา เพื่อขออนุญาตมีภรรยาเพิ่ม และต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นถึงเหตุผลความจำเป็น เช่น ภรรยาคนแรกป่วยหนัก หรือมีบุตรไม่ได้ และที่สำคัญคือต้องพิสูจน์ความสามารถทางการเงิน
ๆอ่าฮะ
และอีกเงื่อนไขที่สำคัญในหลายประเทศคือ ต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากภรรยาคนแรก
แต่เดี๋ยวนะคะ ในทางปฏิบัติแล้วการขอความยินยอมจากภรรยาคนแรกนี่ มันได้ผลจริงๆหรอคะ มันไม่มีความกดดันทางสังคม หรือจากตัวสามีที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าต้องยอมเซ็นทั้งๆที่ในใจอาจจะไม่ยินยอมหรือเปล่าคะ
ข้อมูลพูดถึงประเด็นนี้ชัดเจนเลยครับ นี่เป็นช่องโหว่ที่นักสิทธิสตรีวิพากษ์วิจารณ์กันมาก ว่าความยินยอมบนหน้ากระดาษ อาจไม่ได้สะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงเสมอไป
อืม
เพราะผู้หญิงจำนวนมากอยู่ในภาวะพึ่งพิงทางเศรษฐกิจ หรือถูกกดดันจากครอบครัวและสังคม ให้ต้องยอมรับสถานการณ์นั้นไป ซึ่งทำให้เจตนารมณ์ของกฎหมายที่อยากจะปกป้องผู้หญิง มันถูกบั่นทอนลงไป
แล้วในกลุ่มที่จำกัดเงื่อนไขนี้ด้วยกันเอง ยังมีความแตกต่างกันอีกไหมคะ อย่างในข้อมูลที่เปรียบเทียบโมร็อกโกกับอินโดนีเซีย
แตกต่างกันพอสมควรเลยครับ กฎหมายครอบครัวของโมร็อกโกฉบับใหม่ ที่เรียกว่ามูดาวนะปี สองพันสี่ เนี่ย ถูกมองว่ามีเจตนาไม่สนับสนุนการมีภรรยาหลายคนอย่างชัดเจน
อ๋อ
คือตั้งเงื่อนไขไว้สูงและซับซ้อนมาก จนในทางปฏิบัติแทบจะไม่มีใครผ่านการอนุมัติจากศาลได้เลย ในขณะที่กฎหมายของอินโดนีเซีย แม้จะมีเงื่อนไข แต่ในทางปฏิบัติเอ่อยังค่อนข้างเปิดช่องให้ผู้ชายทำได้ง่ายกว่า
ส่วนกลุ่มที่ สาม ที่ค่อนข้างเสรี อย่างซาอุดีอาระเบีย ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมถึงต่างกันขนาดนั้น มันเป็นเพราะการตีความศาสนาล้วนๆ หรือว่ามีเรื่องวัฒนธรรมของพื้นที่เข้ามาเกี่ยวเยอะกว่า
คำถามดีมากเลยครับ กลุ่มที่ สาม หรือ permissive เนี่ยคำตอบคือมันเป็นทั้งสองอย่างประกอบกันครับ ในทางศาสนา การตีความจะอิงตามแนวทางของสำนักคิดฮัมบาลี ซึ่งค่อนข้างอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
ประกอบกับวัฒนธรรมแบบชนเผ่าดั้งเดิม ที่การมีภรรยาหลายคนถือเป็นเรื่องปกติทำให้กฎหมายของรัฐเข้ามาควบคุมเรื่องนี้น้อยกว่าประเทศอื่น ๆ มาก ไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการทางศาลที่ซับซ้อนเหมือนในกลุ่มที่สอง
แต่ประเด็นเรื่องกฎหมายนี่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ เพราะข้อมูลที่เราดูมา มันชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ที่เรียกว่าช่องว่างในการบังคับใช้กฎหมาย
Enforcement Gap
ใช่ค่ะ คือมีกฎหมายอยู่บนกระดาษ แต่ในชีวิตจริงกลับเป็นอีกเรื่อง โดยเฉพาะปัญหาที่เรียกว่าการแต่งงานแบบซิริ หรือการแต่งงานตามหลักศาสนาแต่ไม่จดทะเบียน ซึ่งตรงนี้ส่งผลเสียกับผู้หญิงมหาศาลเลย
มหาศาลจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะแต่งงานเป็นภรรยาคนที่สองหรือสามแบบสิริ คือมีพิธีทางศาสนาครบถ้วน ในสายตาของสังคมคือสามีภรรยา แต่ในทางกฎหมายการแต่งงานนั้นไม่มีอยู่จริง ผลก็คือ ผลก็คือเธอกลายเป็นคนนอกกฎหมายทันทีครับ ถ้าสามีเสียชีวิต เธอไม่มีสิทธิ์ในมรดก ถ้ามีลูกด้วยกัน ลูกอาจจะมีปัญหาเรื่องสิทธิ ถ้าถูกทอดทิ้งก็ไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูใด ๆ ได้เลย มันเป็นการผลักภาระและความเสี่ยงทั้งหมดไปให้ผู้หญิงแบกรับไว้คนเดียว
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ากฎหมายที่พยายามจะควบคุม กลับสร้างปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่เข้าสู่ระบบ
ถูกต้องครับ มันคือช่องโหว่ขนาดใหญ่ ระหว่างกฎหมายในตำรากับความเป็นจริงในสังคม ยิ่งไปกว่านั้น ข้อมูลยังพบด้วยว่า การตีความของฝ่ายตุลาการในบางประเทศ ก็ยังมีลักษณะเอ็นเอียงไปทางฝ่ายชาย
อืม
คือมองว่าการอนุญาตให้สามีมีภรรยาใหม่ เป็นประโยชน์มากกว่าการปกป้องความรู้สึกและสิทธิ์ของภรรยาคนเดิมทำให้เจตนารมณ์ของกฎหมายไม่เกิดขึ้นจริง
พอพูดถึงผลกระทบแล้วมันก็พาเรามาสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คือมิติทางสังคมและความยุติธรรมทางเพศ ข้อมูลที่เราเจอนี่วาดภาพที่ค่อนข้างน่ากังวลเลยทีเดียว
ใช่ครับ เอกสารแทบทุกชิ้นที่เราดูมา ชี้ไปในทิศทางเดียวกันถึงผลกระทบเชิงลบโดยเฉพาะกับผู้หญิงและเด็ก
มันง่ายมากที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในเชิงกฎหมาย แต่ข้อมูลมันวาดภาพของความทุกข์ส่วนบุคคลที่ลึกซึ้งมากนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกอิจฉาหึงหวงผิวเผิน แต่เป็นความทุกข์ทางอารมณ์เรื้อรัง ภาระทางจิตใจที่ต้องแบกรับความรู้สึกไม่มั่นคง
ครับ การแข่งขัน หรือแม้แต่การถูกตีตราจากคนรอบข้าง
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการแบ่งปันทรัพยากร แต่มันคือเรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของครอบครัวเลย
และผลกระทบก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่รุ่นภรรยา แต่ยังส่งต่อไปถึงรุ่นลูกด้วย เด็กๆที่เติบโตในครอบครัวที่มีโครงสร้างซับซ้อนแบบนี้ อาจต้องเผชิญกับความขัดแย้ง ความไม่เท่าเทียมในการดูแลเอาใจใส่จากพ่อ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของพวกเขาในระยะยาวได้
พอเห็นผลกระทบที่มันเป็นรูปธรรมขนาดนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่การถกเถียงในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ
เปลี่ยนไปมากจริง ๆ ครับ การถกเถียงไม่ได้หยุดอยู่แค่การตีความตัวบทแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว แต่มีการนำเครื่องมือทางความคิดสมัยใหม่เข้ามาใช้เพื่อวิเคราะห์ปัญหานี้ นั่นก็คือหลักการที่เรียกว่ามะกอซิดอัชชริอะห์
มกอสิทธิ์อัชรีอะห์เป็นศัพท์เทคนิคพอสมควรเลยนะคะ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะว่า มันคืออะไร แล้วมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างไร
ได้เลยครับ มะกอซิดอัชชริยะคือการมองให้ทะลุตัวบทกฎหมายไปสู่เป้าหมาย หรือเจตนารมณ์ที่แท้จริงของมัน
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะถามแค่ว่ากฎหมายเขียนว่าอะไร เราต้องถามว่ากฎหมายข้อนี้มีไว้เพื่ออะไร เป้าหมายสูงสุดของบัญญัติอิสลาม คือการสร้างความยุติธรรม ความเมตตา การปกป้องครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วการปฏิบัติแบบนี้ในบริบทปัจจุบันมันตอบโจทย์เป้าหมายเหล่านั้นจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการดูแค่ว่า ตัวบทอนุญาตหรือไม่ไปสู่การดูว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง มันคืออะไร มันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่ดีงามของศาสนาไหม
ใช่เลยครับ นักคิดสายปฏิรูปและกลุ่มสตรีนิยมอิสลาม ที่ข้อมูลพูดถึงก็ใช้หลักการนี้เป็นเครื่องมือสำคัญ ในการเรียกร้องให้มีการตีความเรื่องนี้เสียใหม่
ค่ะ
พวกเขาตั้งคำถามว่า หากการปฏิบัตินี้ในโลกยุคปัจจุบัน พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มักจะนำไปสู่ความอยุติธรรมทำลายสวัสดิภาพของครอบครัว มันจะยังถือว่าสอดคล้องกับมะกอซิดหรือเจตนารมณ์สูงสุดของอิสลามได้อยู่อีกหรือ
ฟังทั้งหมดมาถึงตรงนี้แล้ว พอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าจะลองสรุปดู ประเด็นแรกเลยคือ การมีภรรยาหลายคนในอิสลาม ไม่ใช่สิทธิที่ติดตัวมาแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ถูกผูกมัดอย่างเหนียวแน่นกับความสามารถในการให้ความยุติธรรม
ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ข้อมูลชี้ว่าทำได้ยากมากๆในความเป็นจริงครับ
ประเด็นที่สองคือ มันไม่มีทางปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเลย แต่มีความหลากหลายสุดขั้วตั้งแต่การแบนอย่างเด็ดขาดในตูนิเซีย
ไปจนถึงการควบคุมเข้มงวดในโมร็อกโก และการปฏิบัติที่ค่อนข้างเสรีในซาอุดีอาระเบีย ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากฎหมาย วัฒนธรรม และการเมืองของแต่ละที่มีผลอย่างมากต่อการตีความศาสนา
ที่พูดเรื่องความยุติธรรมอย่างสวยงาม กับความเป็นจริงในสังคม ที่ข้อมูลจำนวนมาก ชี้ว่ามันมักจะสร้างผลกระทบเชิงลบและความทุกข์ให้กับผู้หญิงและเด็ก
ทั้งหมดนี้ถ้าจะสรุปให้เหลือแก่นเดียว มันคือความขัดแย้งระหว่างจารีตดั้งเดิมกับโลกสมัยใหม่ครับ เป็นการต่อสู้กันระหว่างการยึดถือการตีความตัวบทแบบตรงไปตรงมา กับความพยายามที่จะตีความใหม่โดยยึดเจตนารมณ์เรื่องความยุติธรรมและสวัสดิภาพของมนุษย์เป็นที่ตั้ง
เป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมมุสลิมทั่วโลกกำลังเผชิญหน้า และหาคำตอบกันอยู่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราได้คิดต่อบ้างคะ
ครับ ซึ่งการที่เราได้สำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้ มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่สำคัญมากเลยนะ ในเมื่อทุกฝ่ายไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ต่างก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า ความยุติธรรมคือเงื่อนไขที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
และในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลและหลักฐานมากมายที่ชี้ว่า การจะบรรลุความยุติธรรมที่แท้จริงนั้น เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง
อืม
จะเป็นอย่างไรหากบทสนทนาในสังคมเรื่องนี้เปลี่ยนโฟกัสไปเลย จากการตั้งคำถามว่า การมีภรรยาหลายคนได้รับอนุญาตหรือไม่ ไปสู่คำถามที่ท้าทายกว่านั้นว่า ใครคือผู้ที่มีคุณสมบัติ และความสามารถอย่างแท้จริง ที่จะแบกรับภาระอันใหญ่หลวงนี้ได้อย่างยุติธรรม
แล้วเราจะพิสูจน์ความสามารถนั้นได้อย่างไร
ใช่ครับ จะพิสูจน์ได้อย่างไร ก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้น ไม่ใช่รอแก้ปัญหาหลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้วคำถามนี้ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของความพยายามปฏิรูปทั้งในเชิงกฎหมายและสังคมในปัจจุบันเลยครับ